คุณอลิฟครูคะอยากถามว่าถ้าลูก วัย 3 เดือนยังไม่สบตาผิดปกติไหมคะ จริงๆเราสังเกตได้ดีเลยนะคะ 3 เดือนเนี่ยเขาต้องสบตาแล้วนะ เขาต้องอ้อแอกับเราแล้วอ่ะเขายังไม่พูดหรอก แต่เขาต้องเริ่มอ้อแอกับเราแล้ว เขาจะเริ่มมองตามเสียงตั้งแต่ 2 เดือนไหมเดือนกว่าคือเด็กทุกวันนี้ ไม่สามารถบอกได้ตามอายุพัฒนาการจริงๆนะ เด็กบางคน 20 กว่าวัน 30 วันมองแบบ สนใจแล้วอ่ะ คือเขาโตไวกว่าที่เราจะเอาแบบประเมินไปกะเกณฑ์กับเขาได้ แต่ถ้า 3 เดือนแล้วเขายังไม่หันตามเสียงหรือเขายังไม่สนใจเราเลยเนี่ย เราก็ ต้องช่วยกระตุ้นเขาหน่อยนะ อาจจะหรือว่า เด็กอายุขนาดนี้เนาะมักจะต้องไปพบคุณหมอบ่อยๆ ไปรับวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยบอกคุณหมอได้เลยค่ะ ให้คุณหมอช่วยตรวจให้นะคะ แล้วก็คุณหมอถ้าคุณหมอเด็กก็จะส่งไปหาคุณหมอพัฒนาการนะคะ ก็จะละเอียดมากขึ้น ก็จะอาจจะต้องเช็คว่า หูมีอะไรหรือเปล่านะคะ สีหน้าแววตาน้องเป็นยังไงบ้างพื้นฐานเหมือนกันหมดเลย เด็กเบบีเด็ก หัดคลานนะคะ ถ้าเราสังเกตลูกได้ตั้งแต่เล็กๆขนาดนี้จะดีมาก เพราะว่าเราจะแก้ไขอะไรได้ทันเนาะ
Okay, okay, okay.